มาพบกับผมเช่นเดิมเนาะจะมาพูดถึงเรื่องจิ๊กซอว์แห่งชีวิตนะครับผมก็ไอ้จิ๊กซอว์เนี้ย เราจะรู้จักจิ๊กซอว์ที่เป็นชิ้นเล็กๆเนาะที่มาต่อกันเนาะก็คืออาจจะมีละพันชิ้น สองพัน ชิ้น ก็แล้วแต่ขนาดของรูปภาพนั้นๆนะครับ ก็ไอ้จิ๊กซอว์เนี่ยก็คือ ภาพชิ้นส่วนเล็กๆที่ถูกแยกออกจากภาพใหญ่ๆนะครับแล้วแยกออกมาแล้ว เราต้องประกอบกับมันไปตำแหน่งเดิมเพื่อจะได้ภาพที่ใหญ่และภาพที่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ก็ที่ผมมาพูดว่าไอ้จิ๊กซอว์แห่งชีวิตเนี่ยมันคืออะไรนะครับผม จิ๊กซอว์แห่งชีวิตมันก็คือ การที่เราวางตำแหน่งของชีวิต ตั้งเป้าหมาย วาดฝัน หรือ ตั้งมั่นว่าชีวิตข้างหน้าของเราอะ เราจะเป็นอะไร เราจะทำอะไร หรือ เราอยากจะเก่งอะไร ย้อนกลับมาเรื่องจิ๊กซอว์เนาะผมบอกให้พวกคุณเนี่ย ต่อจิ๊กซอว์ให้ผม นะครับ ผมเอาจิ๊กซอว์เศษเล็กๆเนี่ยจำนวน หนึ่งพัน ชิ้นเนี่ย มากองไว้ตรงหน้าพวกคุณนะครับ แล้วบอกว่า ช่วยประกอบจิ๊กซอว์ให้ผมหน่อย แต่ผมก็ไม่ได้บอกเลยนะว่า จิ๊กซอว์ภาพนี้มันคือภาพอะไรนะครับ แน่นอนอยู่แล้วคุณก็จะปวดหัวและงงๆว่า โอ้โหก่อนจะเอาพันชิ้นเนี่ยมาประติดประต่อตรงไหนวะ ไอ้สีนี้อยู่ตรงไหนไอ้ วัตถุอันนี้อยู่ตรงไหน ภาพนี้อยู่ตรงไหนแน่นอนอยู่แล้วเราจะไม่รู้เลยนะครับ เราจะใช้เวลานานมากแล้วก็ ปวดหัวและเครียดกับมันมากนะครับแต่อาจจะประกอบเสร็จ แต่อาจจะใช้เวลาเป็นวันหรือสองวันเนาะหรือหลายชั่วโมงนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามเนาะผมบอกคุณว่าอ่ะ ให้ต่อจิ๊กซอว์เหมือนเดิม แต่ผมมีภาพ ของจิ๊กซอว์ที่มันประกอบสำเร็จแล้วเนี่ย ว่ามันเป็นรูปเนี้ยรูปภาพเนี้ยรูปภาพต้นไม้ใหญ่อะสมมติเป็นภาพต้นไม้ใหญ่เนาะ ผมก็เอาภาพที่มันสมบูรณ์เนี่ยมาวางไว้ต่อหน้าคุณแต่ก็จะกอง ไอ้ตัวจิ๊กซอว์หนึ่งพันชิ้นเนี่ยไว้ตรงหน้าเหมือนเดิมคะกันเหมือนเดิม ผมเชื่อเลยว่าคุณจะประกอบมันได้เร็วขึ้น แล้วก็ไม่ได้ปวดหัวมากกว่าเดิม เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยไอ้รูปเนี้ยมันคือรูปต้นไม้ใหญ่ว่ะไอ้รูปเนี้ย ไอ้จิ๊กซอว์ที่มันอยู่ตรงเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นรูปแบบเนี้ย คุณจะสามารถ แยกจิ๊กซอว์นั้นๆได้ว่าเฮ้ยมันสีอะไรวะ สีเนี้ยอยู่ตรงไหน ไอ้ต้นไม้เหรออ๋อลำต้นอยู่ตรงนี้กิ่งอยู่ตรงนี้ดอกอยู่ตรงนี้ก้านอยู่ตรงนี้ คือมันจะง่ายกว่าตอนที่ผมไม่ให้ภาพ ที่สมบูรณ์ให้คุณเห็นเลย คุณจะงม แต่ถ้าผมให้มาแล้วผมเชื่อเลยว่ามันง่ายนะครับจิ๊กซอว์ในชีวิตที่ผมมาพูดเนี่ยไอ้จิ๊กซอว์นั้นก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ ชีวิตของเราหรอก ชีวิตของเรามันก็คือเราตั้งเป้าหรือวาดฝันจะเป็นอะไร เราต้องเอาตัวเราอะไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมแบบนั้นอยู่ในตำแหน่งตรงนั้น อย่างเช่นหลายๆคนอยากเป็น หมอ หลายๆคนอยากเป็นตำรวจหลายๆคนอยากเป็น ซี อี โอ อ่า บางคนอยากเป็น ซี อี โอ อืมเขาก็ต้องไปอยู่ในองค์กร องค์กรหนึ่ง เขาต้องมี contact ที่ดี เขาก็ต้องมีประสบการณ์งานที่ดี เขาก็ต้องเก่งหลาย ๆ อย่าง คนที่อยากเป็นตำรวจ เขาก็ต้องไปวิ่ง เขาต้องไปว่ายน้ำ เขาก็ต้องอ่านหนังสือเพื่อจะสอบให้ได้ เพราะว่าภาพภาพใหญ่ของเขาเนี่ยคือการเป็นตำรวจนะครับ แต่จิ๊กซอว์เล็ก ๆ ก็คือภาพที่ต้องต้องไปวิ่งว่ะ ต้องไปวิ่ง ต้องไปว่ายน้ำ ต้องไปฝึกให้ร่างกายอดทน อ่านหนังสือ นั่นแหละคือจิ๊กซอว์เล็ก ๆ ที่รวมกันแล้วจะได้เป็นภาพใหญ่ คือภาพที่อยากจะเป็นตำรวจนั่นแหละครับ จิ๊กซอว์แห่งชีวิต ถ้าเราเรียงลำดับมันได้ดีนะครับ ชีวิตเราจะไปได้เร็ว แต่ถ้าเรายังไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราอยากจะเป็นแบบไหน ผมเชื่อเลยว่าถ้าเราวางตำแหน่งจิ๊กซอว์ของเราอะไว้ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องกับภาพใหญ่ ทางเดินของเรามันจะผิดพลาดนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะพูดคำคมเล็กๆน้อยๆนะครับ ปิดท้ายนะครับเหมือนเดิม เป้าหมายมันสำคัญนะครับ แต่ไอ้สิ่งที่มันสำคัญกว่าเป้าหมายคือการลงมือทำครับผม ขอบคุณครับ